เที่ยวตลาดนัดพี่น้องเขาเจ้าขายต้นกัญชา
ขอถ่ายวิดีโอนะ
มาเด้อมาซื้อ บรรยากาศฝนตก พายุเข้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งสวนองุ่นข้างหลังบ้าน อุ้ย ตกคักตกแน่ ตกบ่หยุดบ่เซาจักเทื่อ จะเฮ็ดอิหยังจะไปไสนี่พี่น้องก็ยากยาก รินได้รินดี พู้นน่ะพามาชมสวนหลังบ้านพี่น้อง เจอแฉะ เฮ้ย มีแต่ฝนมีแต่น้ำ มองไปทางใดก็พี่น้องบ่มีหม้องสิไป วันวันก็นอนเฝ้าแต่บ้าน พู้นสวนหลังบ้านพี่น้อง เบิ่งทรงน้ำสิท่วมจะได้ขุดสระเลี้ยงปลาอีกแล้ว สวนองุ่นก็จักจะตายแหน่บ่ตายแหน่พู้นพี่น้อง หน้าบ้าน อันนี้แม่ซิมอนมาเบิ่งสวนนั่นหลังบ้านเนาะนี่บ้านน้องชาย วิวบรรยากาศครึ้มๆพี่น้อง พายุเข้า ตกดีคัก พู้นน่ะ รินปอๆแปะๆแม่ซิมอนมาเบิ่งว่ากำแพงมันสิพังบ่ ตกดีคัก เล้าไก่ก็เพิ่งจะขนไก่ออกไป เฮ้ย เบื่อหน่ายน้อฝนไปไสก็ไปเด้อ